ก็เลยสนใจ
แต่ถ้าเขามุ่งมั่นไปในทางอื่นเนี่ย ท่านจะเบนเข้ามาในทางที่ถูกมันก็คงยากเช่นกันใช่ไหมครับ
ต้องใช้กระชากมาเลย
กระชากเลย
กระชากมาเลย
ดึงเบาๆไม่ได้
นักเลงก็ต้องเจอแบบใช้วิธีแบบนักเลง
กระชากเลย
กระชากมาเลย
ดึงเบาๆไม่ได้
นักหักดิบมาเลย
หักดิบยังไง
ก็อย่างคำพูดนิดเดียวเนี่ยครับที่แทงใจลงไปเลยอะเอานักเลงเหรอเอานักเลงตัวจริงเนี่ยเขาไอ้เรื่องชกต่อยคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามาก
ครับ
การที่เราจะเดินไปชกคนสักคนเนี่ยกระจอกพระอาจารย์บอกเนี่ยแต่การที่เราสยบมันไว้ได้เนี่ย และไม่ไปทำเขาเนี่ยมันสุดยอดมากกว่า คือมันเป็นนักเลงที่เหนือนักเลงอะในนักเลงบ้านๆคือก็ต่อยตีกันธรรมดาใช่ไหมครับพี่ดู
ครับครับ
แต่นักเลงในทางธรรมของพระอาจารย์คือทุกอย่างจบลงที่นี่
จริง
ท่านออกอุบายไว้บอกว่าอ้าวทำอย่างอื่นมาได้อะ
อ่า
ทำไม่ดีก็ทำได้แค่ลองดูท่านใช้คำว่าลองดูพอลองดูเราก็ไม่เครียดแล้วไม่เกรงแล้ว
บางทีคนอย่างนี้ต้องใช้วิธีแย่ๆหน่อย นะท้าทายพวกจิตนักเลงนะแน่จริงหรือเปล่าแน่จริงหรือเปล่าแน่จริงมาลองดูสิบางทีเขาจะถามอ่ะไม่ลองได้ไหมอาจารย์อ่ะได้
ท้าทายอย่างนี้เหรอครับ
แต่ไม่ได้ลองไง ก็คือเกิดมาชาติหนึ่งนะมันน่าจะใช้ชีวิตที่คุ้มค่าเพราะบางคนก็คือทำไม่ดีมาเยอะทำไม่ดีมาเยอะนะคุณก็เกิดมาทำไม่ดีอย่างเดียวอย่างเดียวนะลูกชายตัวจริงแดงก็ทำอย่างหนึ่งได้ก็น่าจะทำอีกอย่างหนึ่งได้
ใช่เพราะคุณเคยบอกผมว่า แนวความคิด concept ของคุณคือไม่มีอะไรที่กูไม่กล้าทำ
ใช่ก็เข้าไปกราบเรียนถามพระอาจารย์ว่าผมเปิดเทคผม จะบาปไหมซึ่งพระอาจารย์ก็ใช้คำเดียวกันครับตอบผมลองดู แค่ลองดูครับ
แล้วคุณรู้สึกไง
ผมก็นึกว่ามีคนสนับสนุนผมแล้วขนาดพระอาจารย์ยัง
พระยังไม่ห้ามเว้ย
ผลคือเจ๊งครับ3 เดือนก็เจ๊งครับผม
ครับ
ถ้าตามหลักก็คือปืนที่มันเหนี่ยวไกลอยู่แล้วนะหรือธนูมันง้างจะยิงอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ยังไงมันก็ต้องยิงไปก่อนนัดหนึ่งยังไงก็ยิงไปก่อน
อ๋อ
คือยังไงก็ต้องจะเปิดอยู่แล้วห้ามยังไงก็ห้ามไม่ได้ยิ่งไปห้ามปุ๊บก็ยิ่งเกิดอารมณ์ที่ไม่ดีเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีลบหลู่ดูหมิ่นปรามาสก็ยิ่งไปกันใหญ่
ครับ
แต่เราบอกว่าเอาลองดูสิ
ครับ
สุดท้ายคนบางคนถึงจุดหนึ่งทำชั่วไม่ขึ้นไปห้ามก็ยิ่งไม่ได้แล้วก็คือลองเองพอลองเองเสร็จปุ๊บก็เป็นอย่างที่กล่าวก็คือ
อ๋อ
เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
เริ่มเข้าใกล้พระท่านมากขึ้นตอนไหนครับ
คือพอเจ๊งปุ๊บเนี่ยระหว่างที่เราทำเทคอยู่เนี่ย3 เดือนเนี่ย มันคำสอนของพระอาจารย์วนเวียนอยู่ในหัวตลอดหรอครับ จนวันหนึ่งพระอาจารย์ได้โทรมาบอกกับพี่ชายบอกว่าเดี๋ยว ลองไปเข้าคอร์สดูเนาะสัก7 วันที่ยุพุทธ02ปทุมธานีครับผมก็เลยบอกโอเค ก็ไม่มีปัญหาอะไรพระอาจารย์ให้ไปก็ไป
ได้อะไรตอน7 วันนั้นครับ
มันเปลี่ยนหมดเลยเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่เลยครับ อย่างที่พระอาจารย์บอกจากมิจฉาทิฏฐิก็เปลี่ยนมาเป็นสัมมาทิฏฐิ อย่างทำบุญอย่างเงี้ยเรานึกว่าบุญไปอยู่ที่พระ พระถึงจะให้บุญเราได้เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยบุญมันอยู่ที่จิตในใจในจิตในใจเรานี่เองความเชื่อต่างๆเรื่อง
เอาขอสั้นๆเผื่อผมทำบุญผิด
ครับ บุญเนี่ยเวลาทำเนี่ย ก่อนทำคุณเป็นยังไง จิตใจคุณมีความเต็มใจไหม
เต็มใจอ่ะ
ทำเพื่อการสละไหมไม่ใช่ทำเพื่อจะเอาอะไรไม่ใช่ใช้การให้ใช้การทำบุญเนี่ยเป็นการเพื่อเป็นการได้อะไรมาอย่างเช่นลาภสักการะความร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห 80%มีแต่อธิษฐานโอ้ยโดนแล้วเต็ม
โดนแล้วโดน นั่นแหละ
นั่นไง
นี่แหละคือมิจฉาทิฏฐิไง นี่แค่เรื่องบุญมันคือ
นี่ผิดทั้งประเทศเลยนะ
อ้าวผมไม่ทราบนะครับพี่ดูพูดเอง
เนี่ยหลายคนก็คืออยากทำบุญแต่ว่า
ครับขอความรู้หน่อยครับ
ไม่รู้จักคำว่าบุญก็เลยทำบุญไม่ถูกบุญ
ครับ
พอทำบุญไม่ถูกบุญก็จะบ่นว่าทำบุญไม่เห็นได้บุญเลยอะไรเงี้ยบุญก็คือการชำระนะชำระนะมลทินหรือความสกปรกในจิตในใจชำระความตระหนี่ถี่เหนียวเช่นการให้ทานอย่างเงี้ย ถ้าเราสละได้บ้างมันก็เป็นการชำระความหึงหวงหวงแหนหรือความยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์นะสละออกไปบ้าง
อ๋อ ค วามห่วงของของเราลดลง
ใช่ใช่ถ้าเราสละได้เราจะไม่ลักกรรม
ครับ
เราจะไม่รักกรรมไปที่สวนสละไม่ต้องไปสวนละกรรม
นี่คือเรื่องง่ายๆเรื่องหนึ่งที่
เรื่องง่ายๆ
ผิดกันทั้งประเทศ
ครับ ยิ่งทำปุ๊บยิ่งหมดครับ
ครับ
หมดตัวหมดตนครับ เราคิดว่า
เจ๋งที่สุดแล้ว
ตัวกูเนี่ยนำความสุขมาให้แต่ผมเข้าไปในคอร์สพระอาจารย์7 วันเนี่ยทำให้เห็นเลยว่า ยิ่งตัวกูมากเท่าไหร่ยิ่งทุกข์มากเท่านั้น
หลวงพ่อครับถ้าคนมีความมุ่งมั่นขนาดว่าฉันคือเจ๋งที่สุดฉันจะ สุขฉันจะทุกข์ก็เพราะฉันแบบนี้ใน7 วันเราสามารถมนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเข้าใจธรรมะเข้าใจธรรมชาติเข้าใจว่ามันเป็นเช่นนั้นได้ง่าย จริงเหรอครับ
การนำเสนอนี่แหละสำคัญที่สุด
ครับ
หลายท่านก็มีการปรุงวิธีการนำเสนอมีสื่อต่างๆมาประกอบบางทีภาพบางภาพนะเสียงบางเสียงบางทีมันมีประโยชน์มากกว่าการมาฟังเทศเป็นไหนๆ
ครับ ครับ
จุดเริ่มต้นจึงสำคัญหลังจากนี้คือนำเข้าสู่การภาวนาอย่างแท้จริงซึ่งการภาวนาคือกรรมฐานเท่านั้นแหละจึงจะถอดถอนอย่างแท้จริงจึงจะพลิกชีวิตทั้งชีวิตแต่ถ้ายังไม่เข้าสู่ระบบกรรมฐานหรือการภาวนาเนี่ยมันก็แค่แบบว่า ล่องลอยไปยังไม่เสถียรยังไม่แน่นอนอยู่เดี๋ยวพลิกมาพลิกไปได้วันดีคืนดีก็เป็นมิจฉาทิฏฐิวันดีคืนดีก็เป็นสมาธิฏฐิวันดีคืนดีก็ลดงดเหล้าบางทีดีก็ไปดื่มอีกแล้วเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเข้าสู่กรรมฐานแท้จริงปุ๊บธรรมะกระทบใจในใจนะสมบูรณ์ด้วยธรรมจริงๆแล้วเนี่ยคือจะเปลี่ยนจริงๆเราก็คือปรับตรงนี้
ครับ ก็คืออันนี้เป็นขั้นแรก
ขั้นแรก
ที่เขาเปลี่ยนไปละต่อไปถ้าเข้าสู่ขั้นภาวนากรรมฐานก็จะเป็นขั้นที่มั่นคงละ
ใช่ มั่นคง
หลังจากนั้นนานไหมครับถึงไปบวช
ประมาณ2 ปีกว่านะครับคือหลังจาก7
ครับ
วันแล้วเนี่ยเราก็กลับมาทำสถานปฏิบัติธรรมอย่างที่บอกครับผมรู้ว่าผมติดหนี้แม่เป็นล้านติดหนี้พ่อเป็นล้าน
ครับ ครับ
การทำสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยนอกจากจะช่วย เป็นการเข็นกงล้อของศาสนาแล้วเนี่ยช่วยให้คนอื่นเนี่ยพ้นทุกข์ได้เนี่ยยังเป็นอุบายทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้คลุกคลีกับธรรมะด้วยแต่พอทำไปเนี่ยกลับทำให้เราเนี่ยเกิด ความเป็นตัวกูยิ่งโตขึ้นโตขึ้น ขนาดมีสัมมาทิฏฐิแล้วนะแต่มันกลับเป็นมิจฉาทิฏฐิได้เพราะว่า
อ๋อที่พระอาจารย์บอกว่ามันยังไม่เสถียร
ใช่ใช่
ยังไม่เสถียร
มันพลิกอ๋อ
พลิกมาพลิกไปอยู่
ครับ
มันกลับมาเป็นยังไงผมอยากรู้
อ้าว
ก็ไปในทางดีแล้วนี่มีสำนัก
เ
เชิญพระอาจารย์มาสอน
ราภาวนาดีกว่าคนอื่นเราเป็นเจ้าสำนักรู้ธรรมะมากกว่าคนอื่นเขายิ่ง
อ๋อ ที่แท้แล้ว เราเจ๋งกว่าใคร
ถูกต้อง
เราบรรลุกว่าใคร
ถูกต้อง
กลายเป็น
เราจะกลายเป็นพระอริยบุคคลแล้วเราจะกลายเป็นพระอริยสาวกของพระพุทธเจ้ารูปหนึ่งในศาสนาแล้ว คือมัน
คุ้นๆเลยมีบางองค์อย่าเรียกองค์เลยคนโฆษณาแบบนี้แหละ
<laughs> ประมาณนั้นเลยครับผม แต่แค่ว่าได้ใกล้ชิดครูบาอาจารย์แค่นั้นแหละหลงไปหมดนี่ครูบาอาจารย์กูถ้าใครจะมา ติดต่อต้องผ่านกู
ต้องคัดสิ่งที่แบบว่าโหดที่สุดร้ายที่สุดมาอยู่ร่วมกันถ้างั้นมันก็จะมีความรู้สึกว่านะกูเจ๋งอยู่คนเดียวอะ
อย่างที่พระอาจารย์บอกคัดตัวกันมาเนี่ยพระอาจารย์ยังไม่รู้เลยว่าพระอาจารย์จะรอดชีวิตจากพรรษานี้หรือเปล่าอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะครับ
มีการโชว์กันว่าฉันเหนือกว่าต่อหน้าพระอาจารย์ไหมครับ
การมีข้อวัดเนี่ยที่เห็นชัดแน่ๆคือเพื่อไม่ให้เกิดการวัดข้อ